สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านเกษตรอินทรีย์และก็ท่านผู้ชมทั่วไปที่เข้ามาในช่วงเกษตรพอเพียงครับวันนี้เกษตรพอเพียงจะมาสอนวิธีการทำน้ำมะพร้าวเทียมนะครับโดยเราใช้ไอ้นี่ถังผมทั้ง20ลิตรแต่ผมใช้น้ำ15ลิตร15ลิตรนะครับแล้วก็ลำ ครึ่งกิโลนะครับน้ำตาลทรายแขกครึ่งกิโลแล้วก็ลองใส่ผสมกันครับให้เข้ากันนะครับ อย่างละข้างละข้างนะครับ แล้วเราก็จะหมักไว้7วัน หลังจากนั้นมีฝ้าขาวเสร็จนะครับ หลังจาก7วันผ่านไปเราก็ไปผสมกับน้ำจุลินทรีย์ปลาที่เพื่อนให้ผมมานะครับประมาณครบ1ปีแล้วหมักไว้อีกประมาณ7วันนะครับลักษณะการผสมนะครับ3 1น้ำมะพร้าวเทียม3แล้วก็ จุลินทรีย์ปลา1ครับ1ต่อ3นะครับแล้วหมักไว้7วันหลังจาก7วันเสร็จเราก็สามารถมาใช้นะครับเท่ากับกระป๋องนมนะครับต่อน้ำ20ลิตรนะครับจะใช้รถนะครับสุดยอดนะครับก็ดูการความงามของพืชว่าเพราะเราจะได้อาหารธาตุอาหารครบหมดเลยครับ NPK นะครับผมไม่ว่า14ธาตุเราได้หมดเลยครับเพราะไอการน้ำหมักปลาครบ1ปีแล้วครับผม นะครับ เนี่ยผมชอบในการที่จะทำคืออาหารพืชนะครับเราทำสงครามไว้เพื่อในยุคโควิดนะครับในการเราทำนี่ครับนี่เราหมักไว้เดี๋ยวผมไปหมักไว้ที่ร่มนะครับ7วัน หลังจากนั้นผมก็ขยาย นะขยายผมก็ทิ้งไว้7วันแล้วก็นำมาใช้นะครับผมนี่คือน้ำปลาทุกท่านก็ต้องมีนะครับในการทำจุลินทรีย์ปลาและก็น้ำมะพร้าวเทียมนี่เป็นสูตรของอาจารย์ธงชนะครับผมในกรณีที่เราไม่มีลกปลานะครับ ก็สำหรับปลาถ้าเราจะทำจุลินทรีย์ปลาเราก็มีปลาวัตถุดิบปลาทะเล สับปะรดลำกากน้ำตาลนะครับก็โอเคนะครับก็ถ้ามีจุลินทรีย์นิดหน่อยก็โอเคได้ครับผมหมักเอาไว้ แล้วก็สัก3เดือนหลังจาก3เดือนเราก็ใช้น้ำมะพร้าวเทียมเราจะได้ NPK หลังจากปล่อย6เดือนไปเราก็จะได้ธาตุหลังจาก1ปีเราจะได้ธาตุครบหมดเลยครับ NPK แล้วก็13ธาตุเราได้หมดเลยครับผม นะครับถ้าท่านใดชอบคลิปของเกษตรพอเพียงขอให้ท่านกดติดตามกดตะไคร้ผมด้วยนะครับผมจะมีคลิปเตือนในการทำเกษตรอินทรีย์นะครับขอบคุณมากในช่วงโควิดนี้ครับขอให้ท่านใส่หน้ากากนะครับล้างมือ แล้วก็ให้อยู่ห่างนะครับแล้วก็อย่าชุมชนแล้วก็ฟ้าทะลายโจรก็โอเคช่วยได้แล้วก็กระชายขาวครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้จบคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับผม